อหมครับสองสามองเดียวนึงเดียวใส่บปีไม่ปีไม่นน่บ่อจังหวะเด้อครับมู่ใชได้ไปใส่ดิบบ่ลเงินก่อนแถวบ้านมึงสับตุมบ่อเงินมึงสับก่อน ดูซับก,ก่อนนะครับผมนะพี่น้นองเนาะดูซับก,กันจะนั่งขายนี่จันไอยนึงเนาะอ,อ่ถ้าคนสูชีวิตผ่านมองรสุนทมทับลงในใจเจอเรื่องร้ายทำให้เหลือเรี่ยวแรง แ่่หััวใจยงไมไมมพ้เคยยสสิส่งงรงรร้ัคคแบทักทายสบายดีและสวัสดีครับพอม่พพ่นองเอฟซีมูเพื่อนเบิร์ดทุกคนทุกท่านบอยจะเป็นพี่นองทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทู e ตูคคำปันสุกนะครับตอนนี้ตูคคำก็จะถ่ายบรรยากาศเนาะในซอยให้เอฟซีพม่พพ่นองได้เบิ่งกันเนอครับเนาะชีวิต ใช่ครับไะเดแ๋ยวครับบรรยากาศวันนี้ก็เย็นๆนะครับเย็นๆกำลังพอดีเลย กครับหัวปรีไม่มีนะครับหัวปรี ไปกะเพราไก่กะเพรามีครับ,รบขอบคุณครับแพงเท่าไรอ่ะสิบบาทครับพี่ชุดไก่ก็นอนต้มยำนนี่ที่บ้าน,นเ,นนเนานนาหร ซุปไก่คนอซุปไก่คนอเฮียซุปไก่คนอมีป่ะมีไหมเฮ้ยถุงจะถุงอะไรเหรออะไรครับเฮียครับครับเมียวเมียว อ่าน้องพี่น้องโมงเพิลขี่รถเก่งนะเครื่องตุม้มยำสุกไก่ขน้เพิ่นเอาพี่น้องเลยเมื่อกี้การทว่าภาพบนหนิงเสียงบนชัดเจนอันใดก็กดภาพขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตูค้คําไม่มีไม้กันสั่นแล้วก็ไม่มีใครถ่ายให้นะครับนะทุกครั้งเป็นคนจับเองเนาะ กอ,องก็อาจจะไวติงหน่อยนิดนึงนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับนะกลับประมาณนี้และครับพี่น้องชีวิตตู้ข้าเนาะตอนเสาตอนเดิกเที่ยงขึ้นถ้สิบเอ็มงเที่ยง,งกลางวันเนาะตู้าก็หยุดหยุดทำงานนะครับทำงานแล้วก็นอนนะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ทางเก่าทางเดิมนะครับพี่น้องถ่ายบรรยากาศพี่น้องเอฟซีในเบิงเนาะทุกครัก็ลงคลิปแน่บ่ลงคลิปแน่ยกับข,ขอโทษขอไผ่น้ำพี่น้องเพราะว่ามุ่ทุกครั้งจะหาคอนเทนต์ไายยังไงเอฟซี FC ในเบิงเนาะไปนี่แหละพี่น้องขึ้นมองนี้ทุกครั้งม,มันหยุดกล่องเหมืนอนก,ก่อนเด้อ ไปพี่น้องขวดน้ำอากาศดีแท้มือน้พี่น้องเงียบสง,งัดคักแท้นเนาะ ากาศเงียบสงัดดีเลยเมือนนี่คนก็ไม่เคยออกเนาอพี่น้องเป็นวันหยุดอีกบ่เนาะวันนี้ก็เป็นวันพรหัสนะครับอ่าเป็นวันที่สิบเอ็ดแล้วเนาอพี่น้องอ่า วันที่สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วนะครับพี่น้องตัวคำยังไม่ได้ตังเลยนะพี่น้องสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเก็บมาแนิดมาละหน่อยโอ้ยพี่น้องเอ้ ที่นี่รถหลายเนี่พี่น้องไททางไปให้เบิงเนาะดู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 มันก็เป็นอยงสี่เนาะพี่น้อง คุณคอยอเอา่ากูโ่แต่ไฟนะ่เอาพี่น้องเป็นยังไงเนะาะผู้ใดมีเลขดีเลขเด็ดนะครับนะคอมเมนต์ให้เจุคำหน่อยนะคะผู้ใดมีเลขดีเลขเด็ด้งวันที่หนึ่งอา่เอาเนาะสิบหกธันวานี้พี่น้องเอ้ยอา่า ก็พู้ใดีนม่ดีก็บ,บอกเเด้อรางวัลที่สองที่สามก็เอาเนาะตูวขึ้นก็ได้เพื่อมีโชคมีลาบมีบารมีคือมูคือเพื่อนเนาะพูดได้ถือรางวัลที่สองที่สามก็เอานะครับเพือ่อในเมื่ออยู่กับขอบครัวพ่อแม่อยู่บ้านไวๆเนะาะจากบ้านมา สิหลายเดือนนั่นแหละพี่น้องเอ,อเ้ยแต่ว่าทุกครั้พิ่งลงมาจะรวมๆแล้วก็ประมาณสีเนนเส่เดือนเนาะพี่น้องได้บอกได้เลยเนาะพี่น้องเนาะสี่เดือนเนาะโมมี่ยังเกิดขึ้นเลยพี่น้องเอ,อ้ยสี่เดือนเ <c oughs> นาะ,น,ะนี่แหละต้นทุนชีวิตเราคนมันบ่นคือกันตอนมีก็โอ้ยบ่คิดเนาะ อาอบ่มีเลยกรับคิดพี่น้องเอามีแต่ว่าสู่ไม่เลิมต้นไม่นะครับเลิมต้นแล้วก็ทบทวนให้คักขักบานนี่พี่น้องอย่าให้ความรักกับคนภายนอกมากกว่าคนในครอบครัวครอบครัวเจ้าของนะครับนะ อ่าดูคบนบาวกัะเนาอตุคำมกะสูงต่อไปพี่น้องบุ้งยังลายสูงต่อไปอ่าเจีก่กะผู้ใดน้อเจ็ซี่คนไหนที่ว่าให้กำลังใจตุคำมโยอ่าติดตามตุคำมบึงคลิปตุคำมนะกะขอบบุญขอบคุณมากๆนะครับ ที thì, uh, ่พอรังเกียจถูกคำเนาะถูกคำก็จะพยายามอ่าหาคอนเทนต์หรือว่าทำคลิปดีๆต้องให้เอฟซีพ่อแม่พี่น้องในบึงในชมเนอะถูกคำก็บอคอยมีเวลาบอคอยว่างอะไรพี่น้องคอยมีแต่ทำงานทำงานทำงานเนอะกลัวสีเลิกกลัวสีเบิด กอดิคายของแล้วกอดิโอ้ยพี่น้องเอ้ยเวลานอนนีหน่อย,นอนนห,นอยหน่อยมากเลยนะอ่าก็คือเอฟซีได้เห็นตุคัมลงคลิปมาแหละเนาะพี่น้องอ่าลงคลิปตอนตุคัมตื่นแต่ว่าตุคัมไม่ได้ถ่ายไปตอนไปตลาดตุคัมไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าต้องซื้อของต้องรีบซื้อนะซื้อพักซื้อห่านาะ อีกอย่างตู้คำก็ใส่โทรศัพท์เบิงคลองหรือว่าเบิงบินที่าลูกค้าสั่งเนาะแลวกาด้อันถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องไปจังใดก็คือเก่าเนาะคือเดิมหากเพียงแค่ถึงเก่าตู้คำจะพยายามหาคลิปดีๆ,ๆลงให้เบิรเรือพี่น้องด้วย สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นยังไรจะยังไรก็ไป,ไปมาชมร่วมกันเนาะว่ามื้อนี้จะขายดีบอหรือยังไงก็มาติดตามครับชมน่วมกันเนาะสำหรับมื้อนี้และตอนนี้กครัง้งจะหยุดกล่องไว้ก่อนเนาะไปเจอกันอยูุู่แลนะเซเว่น คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าออกบอลนี้ก็มืดนเลยเนาะอ่ะไปเจอกันอยนะเซเว่นเด้อครับผมลุยโอเคพี่น้องเอ้ยตัดผ่าออกมาเลยกระหอดเ,เด้อเซเว่นพี่น้องนี่เซเว่นมันคือหลงทะเลบอนี่คือคนเห็นแดดมู๊พอดีพี่

งามกระดียะกระโดอเราพี่น้องง่มามมึงก้นใแหไรพี่น้องเอ้ย ไม่ว่าจะเป็นปลาลาก็มีนะครับนี่ปลาปลา้ลาแล้วก็มะนาวสะเดานน่พี่น้องสะเดาเห็นปะสะเดาก็มีตลาดเคลื่อนที่ con mình Thế ô thế lồn thì thấy nghiệp Và Xe bình, xe bình, bình, bình. bình thì đâu Xe con Mừng, xong mình cho con con Hoa thì dằn nó no.

Còn lên, thì vào đây à, không còn đây phi đằng nơi bà đi nha ngon bạn ta cái đứt con ngoài đó nha ông kìa đâu เดี๋ยวใส่บ่ปีไม่ปีไม่นี่บ่จังว่าเ้อครับมู่งใช่ได้ไปใส่ด้วยบ่หนึ่งเงินก่อนแต่ว่ายุบก่อนมึงสอบสมบ่ัติเงินเงินสับก่อน ดูซับก,ก่อนนะครับผมน้าพี่น,อนอ้องเนาะดูข้ากันจะนั่งขายนี่จังน้อยนึงเนะเาะอ่ถา้าถ้าลูกค้าตัวข้ามลงมานะครับล่อ,ล,อลูกค้าตัวข้ามลงมากคุณล่ะเจ้าคุณล่า,ลาต้องเช่าตัวข้ามกันจิตาเพิ่นตรงนี้เป็นประจำเนาะ เพ,พื่นอนบุญน้องอะไรกันทุกขัามกับที่จัดของจัดยังถาเพลนเนาะสำหรับคลิปนี้ทุกขัามก็ฝากไวส้สำนี้เด้อพี่น้องเอ๋นาะขอขอบคุณขอบคุณเด็กซี่ผมเพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาส้มนาะแล้วก็กดติดตาม,มกด subscribe ให้ทุกขัามขอบคุณในหลายครับสำหรับคลิปนี้คือเชติเกลเข้า,ามาสวัสดีครับและสบายดีเด้อพี่น้อง